สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้มาว่าชุด super high-end ในรถ New Ford Everest Next Gen ครับ ดุดันไม่เกรงใจใครครับ กับลำโพงหกคูณเก้าแยกชิ้น Morel ในรุ่น Tempo Ultra หกเก้าสอง เอ็ม เค ทู ครับลำโพงหกคูณเก้าแยกชิ้นอย่างดีคู่หน้าครับ และคู่หลังครับลำโพงหกนิ้วแยกชิ้น Morel ในรุ่น Maximo ครับ มาพร้อมกับแฟ้ม Alpine Hi-Res อย่างดีครับในรุ่น PXE X หนึ่งสองศูนย์ ครับแฟ้ม ดี เอส พี สิบสอง Channel ครับ มาพร้อมกับแฟ้ม class D ขับ sub ของ Mercury ในรุ่น ซี แปดร้อย ครับแฟ้มทรงพลังครับ และเลือกสุดใจไปกับ sub สิบนิ้ว Audison ครับ sub super slim ครับ ยังไม่พอครับ ยังจัดเต็มด้วยมหากาพย์แห่ง damp ครับ กับ Damp Doorkit Pro ครับ จัดเต็มทั้งประตูบานหน้าและประตูบานหลังครับ และ damp ทั้งคันด้วย damp Mercury Gold จากรัสเซียด้วยครับ มันจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับมาดูครับนี่ครับก่อนติด damp ครับ เสียงเหล็กจะเป็นแบบนี้ครับ เวลาเคาะครับมันจะสะท้อนครับ แล้วเดี๋ยวติด damp แล้วจะเป็นยังไงครับ สักครู่เดียวครับ ครับมาดูครับสูตร Damp Doorkit Pro ครับ อันนี้ครับก็จะเป็น damp ชั้นที่หนึ่งครับเป็น damp อลูมิเนียมครับ มีความหนาครับเพียงแค่หนึ่งมิลครับ เราจะติดเข้าไปชั้นในประตูครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของแผงประตูครับทำเป็น damp ชั้นที่หนึ่งครับ นี่ก็ไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น damp ชั้นที่สองครับ เป็น damp foil ครับ เขาเรียกว่า vibration damp ครับ จะติดเข้าไปชั้นในประตูครับ เป็น damp ชั้นที่สองครับ ช่วยในการซับเสียงได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับนี่ก็จะเป็น damp ชั้นที่สามครับ Sound Damper ครับ วัสดุครับก็จะเป็นฟองน้ำเนื้อละเอียดครับ ช่วยในการกันน้ำและกันความชื้นได้ดีเยี่ยมครับ เราจะติดเข้าไปในประตูเป็น damp ชั้นที่สามครับ ช่วยในการบล็อกเสียงครับ Sound Damper ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพงหกคูณเก้าแยกชิ้น Morel Tempo Ultra หกเก้าสอง เอ็ม เค ทู ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ มาพร้อมกับ Damp Doorkit Pro ที่ประตูครับ damp ชั้นที่สี่ของเราครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ และคันนี้ก็ได้ทำการ damp ทั้งคันเสร็จเรียบร้อยครับ ด้วย damp Mercury Gold จากรัสเซียครับ โอ้ยตามพื้นทั้งหมดครับ เงียบสนิทเลยครับ damp มายันโค้งล้อด้านข้างครับ และบริเวณหลังตู้ sub ครับ เราก็ติด damp ด้วยครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ แล้วคันนี้ก็ใส่เป็น เอส ที พี Noise Block ด้วยครับ เป็น damp ชั้นที่สองครับกันเสียงลมล้อหมุนได้ดีเยี่ยมครับ damp ชั้นที่สองครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและซุ้มเท้าด้านหน้าครับ เราก็ใส่เป็น เอส ที พี Noise Block ด้วยครับ เป็น damp ชั้นที่สองครับ ช่วยเพิ่มพลังความเงียบครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับตู้สุดฝั่งในของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ sub สิบนิ้วของ Audison ครับ ลึกสุดใจครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่แผงพลาสติกหน้าตู้ sub ครับเราก็ใส่เป็น damp Mercury Gold ด้วยครับ รีดเข้าไปเลยครับ ช่วยกันเสียงเคาะเสียงสั่นได้ดีเยี่ยมครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับนี่ก็เป็น damp Bitoplast ครับ ติดบริเวณแผงพลาสติกหน้าตู้ sub ครับเป็น damp ชั้นที่สองครับช่วยลดช่องว่างระหว่างแผงครับกันเสียงเคาะเสียงสั่นได้ดีเยี่ยมครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับประตูสูตรฝังในของเราก็ติดตั้งเข้าที่เรียบร้อยครับติดตั้งซ่อนด้านในไม่เปลืองเนื้อที่ครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับเนื่องจากของเดิมรุ่นนี้ครับเป็นลำโพงหกคูณเก้ามาครับ เราจึงจัดให้ครับเป็นลำโพงหกคูณเก้าแยกชิ้น Morel ครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสจากอิสราเอลครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพงหกนิ้ว Morel Maximo คู่หลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ มาพร้อมกับ damp Doorkit Pro ที่ประตูครับ คันนี้จัดเต็ม damp ถึงสี่บานประตูเลยครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับตรงนี้ก็ตำแหน่งติดตั้ง Hi-Res Alpine ครับในรุ่น พี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ครับติดตั้งซ่อนในที่เก็บของด้านล่างได้อย่างลงตัวครับงานเนียบนิ่งสวยงามครับ แวะปิดเข้าไปก็ได้งานสภาพเดิมๆครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งติดตั้ง Class D ขับ sub ครับ Mercury ซี แปดร้อยครับติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับกับชุด super high end รถ Ford Everest Next Gen คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบฟังเสียงกันเลยครับ โอ้โห มิติเสียงสุดยอดครับ ลำโพง หกคูณเก้า แยกชิ้น Morel ครับ ในรุ่น Tempo Ultra หกเก้าสอง เอ็ม เค ทู ครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องเคาะชัดเจนครับ ใช้ระบบ Com Tune ครับ ผ่าน เอ เอส พี ของ Alpine ครับ อี คิว มาถึง สามสิบเอ็ด band ครับ ปรับแต่งเสียงได้ละเอียดมากๆครับ โอ้โห จัดเต็มพลังเสียง Hi-Res ครับ ชาร์จจริงๆครับ โอเคครับเดี๋ยวไปฟังสักเพลงครับสักครู่เดียว โอเคครับมาโชว์พลังเสียงนักร้องกันอีกสักเพลงครับ
冷暖那可休？
โอ้โห เห็นเป็น body นักร้องมายืนตรงหน้าเลยครับ
回頭多少個秋，尋遍了，卻偏失去，未盼卻在手。
ครบทุกรายละเอียดครับ
我得到沒有，沒法解釋得失錯漏。剛剛聽到，
หกคูณเก้าแยกชิ้น Morel ครับ
望到便更改，
สุดยอดพลังเสียงครับ
不知哪裏追究。
โอ้โห
一生何求？常判决放弃与拥有，梦内每点缤纷，一消散那可收？
ชุด Super High End ครับ
一生何求？迷惘里永远看不透，没料到我所失的，竟已是我的所有。
โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ